ตอนนี้เราก็กินอยู่ในร้านเชอร์ล็อกโฮมแล้วนะคะ ซึ่งกินไปได้สักพักแล้วค่ะ มาดูดีกว่าว่าอาหารเป็นไงบ้าง
อันนี้แชร์วิดีโอด้วย
กินกันหมดแล้ว เป็นไงบ้างคะ
โอ้โห สุดยอดมาก อร่อยมากตำรับอังกฤษแท้ๆนะฮะ
ไหนกินให้ดูหน่อยกินให้ดูหน่อย
มี
สำหรับอังกฤษไก่จิ้มแจ่ว
แต่ว่า
อกไก่นี่อร่อยนะ
นี่ถามพี่ใหญ่ครับ
อ๋อ
รสชาติไงบ้างคะพี่เคี้ยวอยู่ อ่ะคุณโจว่าไงคะ
อร่อยมากครับ
โอ้โหเชื่อค่ะเชื่อ
ต้องกิน 8 ปีละ สองน่องก็เหมาะแล้ว อร่อยมาก แล้วโอ้โหก็คงไปหา ตามหาไก่ดีๆมันทำได้นะ
เหมือนจะเหนียว เอาหม่อมบิ๊กโปรโมทหน่อย มาโอเคไหม
อร่อยมากๆค่ะ
กินหมดไหมเนี่ย
หมดเลยนี่ขอพี่ใหญ่มาอีกนิดนึง
ทุกคนกำลังตั้งใจขมักเขม้นกันมาก โอ้โห นี่ถ้าไม่ได้ทำเอเจลนี่นะคะ คงมากินเองคง
หมดแล้วเหรอ
ยืน รอคิวกันนานมากเลยนะคะ ยังไงก็ทริปหน้านะคะ อย่าพลาดอเมริกา เจอกันที่อเมริกาค่ะ กินก่อนกินก่อน